ก็วันนี้ผมก็มาถ่ายโปสเตอร์ของเรื่องน้ำตากามเทพนะครับผมแล้วก็ น่าจะผ่านด้วยได้ดี ติดตามกันได้นะครับ
ไม่มองกล้องบ้างครับ
อยู่นี่
แต่เราไม่ต้องถ่ายอะไรก็ได้พี่
มันอยู่ด้านหน้าเป็นแบบ
อ่า
ประมาณนี้
อ่า
เราโพสของเขาเรามอง
ตาคือมันอ่าอ่าประมาณนี้ประมาณนี้โอเคพี่โอเคพี่
อ่าวันนี้มาถ่ายโปสเตอร์ค่ะ ซึ่งไม่รู้เลยว่าต้องถ่าย แต่งหน้าอย่างเร็วแต่ว่าโชคดีที่แบบพื้นฐานหน้าแบบพื้นฐานหน้าเป็นคนหน้าตาดีอะค่ะ ก็เลยแต่งง่ายแล้วก็เร็วมากค่ะ ส่วนใหญ่แล้วการมากองเนี่ยจะไม่ค่อยเจอใครหรอกเพราะว่าใครว่างก็ไปหลับ เหมือนเขาไม่อยากทำงานกันมั้งคะ
อ่าทีนี้ลองหันหน้าข้างแบบนี้นิดเดียวอ่าแล้วยิ้มกวน
เฮ้ยล้วงกระเป๋างี้ดีเหมือนกันนะ
อ่ามาดี
ปากมันตกขึ้นไปอ่ะ อ่า
กรี๊ดพี่กรี๊ดมา ขอเยอะกว่านี้นะครับแบบเวอร์เวอร์เลยดราม่าเลยหนึ่งสอง
อ่าอย่างนี้เลยอย่างนี้ค้าง
ละครละครเลยครับมา
ห้าลูกดีครับ
ลองเล่นกับตาอย่างเงี้ยอ่ามี เบิ่งตาหน่อยได้อืมกลับตัวได้นะเดี๋ยวแบบเอียงซ้ายเอียงขวาไม่ถึงขนาดนั้น อันนี้ขอความอาฆาตในตาเยอะๆ
ได้ครับ
แบบกูจะฆ่ามึงอะไรเงี้ย
ครับคุณพ่อ
ขอบคุณครับพี่ หนึ่งสอง โอ้ดีเลยพี่ขอบคุณมากเลย
อ่าพี่ถ่ายเป็นผ้าขาวม้าไปก่อน จากอันนี้แล้วเสร็จอันนี้ปุ๊บเดี๋ยวค่อยกลับไปไม่มีผ้าขาวม้า แบบตรง
เยอะแล้วเนี่ย
ได้ได้ได้ เล่นเบอร์ใหญ่ได้เลยพี่ มือกลับมาหน่อยก็ได้พี่ อ่าประมาณนี้
โอเคไม่ต้องถ่ายผมผมออกทีวีมาเยอะแล้วถ่ายผู้กำกับดีกว่า ให้เขาได้มาแจ้งเกิดในวงการบันเทิงทุกคนจะได้รู้
พี่โอเคนะพี่หล่อนะ
เบื้องหลังแห่งความสำเร็จเนี่ย ไม่ได้มาจากผมคนเดียว มาจากผู้ชายคนนี้
โอ้โห
ชื่ออะไรครับชื่อวองเป็นกล้องยูทูบครับ
มาครับเต้ครับ
ไม่เป็นเต้เต้ คุณเต้ครับผม ทำโปสเตอร์ให้กับหนังทุกเรื่องของทาง
ไม่ไม่
จี
ซี ที เอสครับ เล่นเล่นนี้ผมจะใกล้ใกล้จะออกนะครับ
ทำไมต้องรักเขาทั้งที่เข้าใจร้ายทำไมยังดึงดังทั้งที่รู้ว่าสายไม่เจ็บไม่จำสักที ไม่เข็ดไม่คิดสักทีเลยใช่ไหม ทำไมต้องรักเขาให้ใจเราอ่อนล้าทำไมไม่ยอมฟังยังจะทนคนอย่างเขาเพื่ออะไรรักที่มีแต่น้ำตา